ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิ์ภาคยาบ้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ก็เทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้มาเป็นนักบวชนักพรตหรือศีลนักบททั้งหลายชาวบังบดชาวลับแเจะสำนักเจ้ารทีเจ้านิกายภาคมืดภาคมารจำพมังเวททั้งหลายนะแล้วก็เร่าเกจิอาจารย์ทั้งหลาย เรา,เาสัมพุวีสีอสุลกายใบ,บยภูมิสีทั้งหลายจเจ้ากรรมในเวรคู่กรณีกรรมบริวารนี่พวงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นครอบครัวในกูุลูกศิษย์สาวกลูกหลานบริวารพี่น้องวงวาน,น,นเราครูลูกครูบาอาจารย์ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่พวงพันกันมาในทุกภาคส่วนน้อมใจขอ,ขอ,เ,อ,จขอเข้ามากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทสสะ นะโมตัสสะพคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะะคกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสลาหนังคจฉามิธัมมังสลาหนังคจฉามิสังฆังสลานังคจฉามิทุติยามปิพุทธังสลาหนังคจฉามิทุติยามปิธัมมังสลาหนังคจฉามิ Uhm. ทุติยามปิสังขังสลานังกัจฉามิตัติยามปิพุทธังสลานังกัจฉามิตัติยามปิธรรมังสลานังกัจฉามิตัติยามปิสังขังสลานังกัจฉามิขอนอบน้อมองค์มหาบรมีขุกพระองค์ทรงเป็นประธานข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต,ออววตแรรต,าตาแ่คุณพระรัตนไตรแต่พระศธรรมแ,รร ugh, และการโปรดสัตว์าต,ตามองค์มหาบาร,รมีกรรมรใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายยังเป็นไปเปไปพื่อการตอกยำ้ำจมแช่นอนเนืองง่วงเหงาซึมเศร้าอ้อยอิงในอารมณ์ หรือยังเป็นเหตุหหตให้ผู้อื่นต้องหลงตอกย้ำหล,ลงวกวนจมแช่ในจริต uh ราคะในอนุสัยกรรมแห่งตน,ใน,น,รรงตนในความคุ้นเคยดัเดิม ยังเป็นไปเพื่อความเป็นความอยู่สารวนกับอารมณ์ความรู้สึกทิฏฐิทัศนะความคิดความเชื่อความมีความเป็นความเห็นความหมายคติอคติปัญญาเงื่อนไขข้อจำกัดแห่งตนความดื้อรั้นดื้อดึงทิฏฐิหัวชนฝาหรือความห่วงห่วง ความกังวลความปรารถนาทั้งหลายปมเด่นปมด้อยทั้งหลายยังเนื่องด้วยความเพลิดเพลินความพึงพอใจความปฏิเสธปฏิฆะความขึงความชิงชังความพยาบาทอาคาตแขน การจองเวรจองกรรมการจำฝังใจทั้งหลายความหลงยึดติดในภาษายตนะทั้งหลายในความปรารถนาในความอยากความต้องการของตนหลงวกวนฟุ้งเฟ้อในโลกียสุขโลกียวิสัยทั้งหลายความหมกมุ่นพึงพอใจในตะกาเหตุผลในหลักการ ในรายละเอียดในอุดมการในขนบธรรมเนียมจารีดประเพณีในวิธีวิธีการในสมมุติในบัญญัติทั้งหลายยังหมกมุ่นตอกย้ำในตัวมันเองซ้ำๆจมแช่ในกายในจิตหลงพึงใจในเอกสภาวะในสติสมาธิ ในตาบาชานญานในความวิเวกความสันโดษความสงบแห่งจิตแห่งกายทั้งหลายหรือสภาวะหนึ่งสภาวะใดก็ตามการมที่เคยหลงยึดติดในทิพยสมบัติโลกิยสมบัติทั้งหลายในอดีต ในเรื่องราวต่างๆในเกียรติยศชื่อเสียงในลาบสกาละความหวาดกลัวในความสูญเสียความเสียดายความขาดแคลนทั้งหลายจนทําให้ปิดกั้นตนเองเพิกเฉยเมินเฉยอ่อนแรงหมดกําลังวนกับความลังเลสงสัยวนตอกวกวนตอกย้ําในทิฏฐิมานะของตน กลายเป็นนิวรณ์เหนียวเหนืดเหนียวแน่นจนปิดกั้นปิดบังต่อพระศัรธรรมต่อความขี้คลายสว่างสวายต่อความสมุดเฉดเด็ดขาดอาถรรพ์ต่อความฉับพลันต่อการให้การสละ การโปรดสัตวอย่างกว้างขวางตามองค์มหาบารมีท mm ั้งหลายกรรมที่เคยหลงฟุ้งซ่านรรมง้านในธาตุในขันในาตในขันในการสร้างไปในสรไปในสรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย หลงในการวกวนในภาษายตนาทั้งหลายหลงตอกยำ้ำในโมหะความหลงของตนอย่างเนหนียวแน่นข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกแล้ว,ลวต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลขอให้องค์มหาบาร,รมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัรนี้เป็นต้นไปและขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติดความหลงตั้งเอา ความจมแช่นอนเนืองความนนหาม,มกมุ่นมัวเมาความรังเล,ล,งเลในการมนุษย์ใสทั้งหลายในการตอกยำ้ใกกยำในความเพลิดเพลินทั้งหลายในภาษาอาตา bekannt, นะในโลกียสุข,โล,สขโลกียวิสัยทั้งหลายในเงื่อนไขในตัวมันเองความหลงพึงพอใจหรือปฏิเสธปฏิฆะ ในสิ่งต่ตางๆทั้งหลาย ที่ยังเป็นไปด้วยความคับแคบหลงวกวนสารวล,ลวนวลจนเป็นพันธนาการเหนียวหนื่จ,นนาาาจแมจแช่เสื่องซึมอยู่กับตัวเองอยู่กับธรร,รม,ามารมทั้งหลายจนไร้กำลังไม่สามารถหลุดพ้นจากตัวมันเองได้โดยฉับพลันอันทำให้เนื่นช้าต่อพระสัจธรรมต่อความขี้คลายสว่างสวย ต่อการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบรมีในทุกยุคทุกสมัยขอประกาศสละประกาศถอนพิฐิทัศนะภาพจำทั้งหลายที่เคยมีต่อพระศธรรมต่อพระนิพพานต่อองค์มหาบรมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายหรือต่อศาสนา อันเป็นสิ่งปิดบางพระสัธธรรมรทั้งหมดทั้งสิ้นขอส่งคืนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นขอชจดชอยชจดช้ในนี่เวนี่กรรมทั้งหลาย ด้วยการบวชการสลักการเกื้อกูลต่อพระศาสนาด้วยมหาสังฆทานในทุกๆครั้งตลอดจนถึงอธิวาสนาบารมีที่มีต่อพระสัจธรรมที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและการโปรดสัตว อย่างกว้างขวางไรขอบเขตตามองค์มหาบารมีขอให้เจ้ากรรมในเวรคู่กรณีกรรมทั้งหลายบริวารทั้งหลายสรรพะสัตทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในทุกแว่นแควนินแดนเพ่งมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเธินอโหสีอโหสี โมสีโสโสโ